สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map blox fruit นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำเผ่ามังกร v หนึ่ง ถึง v สาม นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่เกาะไฮด้าก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกาะไฮด้านะครับ แล้วให้เราไปที่ปราสาทมังกรนะครับ พอมาถึงปราสาทมังกรนะให้เราเข้าไปข้างในนะครับ เงื่อนไขของการทำหมัดมังกร v หนึ่ง นะครับ เราต้องทำ quest โดโจให้ครบก่อนนะครับ แปด quest นะครับ โดยให้เรามีเข็มขัดนะครับ เข็มขัดโดโจสีดำนะครับ ถ้าเราไม่มีเข็มขัดโดโจสีดำเราจะไม่สามารถทำเผ่ามังกร v หนึ่ง ได้นะครับ หลังจากที่เราได้เข็มขัดสีดำแล้วนะครับ ให้เรามาที่ห้องข้างๆเนี่ยนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะสามารถคุยกับ Dragon Wizard ได้นะครับ การคุยกับ Dragon Wizard ครั้งแรกนะครับ มันจะ ให้ความสามารถเราในการเก็บไข่มังกรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เก็บไข่มังกรไม่ได้เพราะว่ายังไม่เคยมาคุยกับ Dragon Wizard นะครับ เวลาคุยกับ Dragon Wizard เราก็กดคุยไปนะครับ แล้วก็กดข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันจะบอกว่าคุณสามารถเก็บไข่มังกรได้นะครับ อันนี้ผมกดไปแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ พอผมกดอีกรอบนึงมันก็จะให้ขึ้นว่าจะทำเผ่ามังกรหรือเปล่านะครับ คราวนี้เวลาเพื่อนๆทำได้รับ quest เข็มขัดสีดำแล้วนะครับ ก็มาคุยกับ Dragon Wizard นะครับ มันก็จะบอกว่าคุณจะทำเผ่ามังกรไหม แล้วก็กดตรง draco นะครับ มันก็จะบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นเผ่ามังกรนะครับ คุณต้องเอาไข่มังกรมาแลกนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องไปหาไข่มังกรที่เกาะภูเขาไฟก่อนนะครับ หรือว่าเกาะลาวานะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะไปหาไข่มังกรมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากผมไปล่าหาไข่มังกรมาแล้วนะครับ ผมก็จะมาแลกกับ Dragon Wizard นะครับ ก็คุยกับ เอ็น พี ซี เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือก draco ไปนะครับ แล้วมันก็บอกว่าจะเอาไข่มาแลก แล้วก็กดแลกเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ผมมีไข่มาแล้วนะครับ นี่นะครับไข่หนึ่งฟองนะครับ ไข่ตัวนี้นะครับผมก็กดแลกไปนะครับ โอเค มันก็จะเสกเรามาที่ ทิกิเอาโพสนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมมีเขาขึ้นแล้วนะครับ เขาเล็กๆขึ้น ตอนนี้ผมก็เป็นเผ่ามังกร v หนึ่ง แล้วนะครับ คราวนี้วิธีทำเผ่ามังกร v สอง นะครับ ก็คือเราต้องไปคุยกับ Dragon Wizard อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเกาะไฮด้านะครับ โอเคนะครับ ผมมาถึงเกาะไฮด้านะครับ ก็มาคุยกับ Dragon Wizard เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะบอกว่าจะให้เราเลื่อนเป็น v สอง นะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับ มันบอกว่าให้เราไปหาดอกไม้ไฟนะครับ ห้าดอกนะครับซึ่งดอกไม้ไฟนี่จะหาได้จากการตี monster นะครับ มันจะสุ่ม drop นะครับ ดังนั้นให้เราไปตี monster ที่ไหนก็ได้นะครับ ตีเสร็จปุ๊บมันจะมีดอกไม้ไฟเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี delay ประมาณ ห้า นาทีนะครับ แต่ละดอกนะครับ ให้เราหามา ห้า ดอกนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แมนชั่นนะครับ ผมแนะนำให้มาตีที่ เกาะเต่านะครับ ตรงแมนชั่นตรงนี้นะครับ เพราะว่าเห็นที่เกิดดอกไม้ง่ายกว่า เพราะมันจะวนอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ตี monster หมดนี่เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็เจอแล้วดอกหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาตีที่เกาะเต่านะครับ ไม้ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดเก็บนะครับ แล้วเราก็หาไปเรื่อยๆจนครบห้าดอกนะครับ แล้วก็เอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี ที่เกาะไฮด้านะครับ ตรงปราสาทมังกรเหมือนเดิมนะครับ ดราก้อนวิสาทนะครับ เงื่อนไขของการทำเผ่ามังกร วี สอง นะครับ เราต้องมีเลเวล สองร้อย ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หา ดอกไม้ไฟให้ได้ ห้า ดอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกไม้ไฟได้ ห้า ดอกแล้วนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับ ดราก้อนวิสาทนะครับ แล้วก็ Ascension ไปนะครับ อ่า มันจะว่าได้ดอกไม้ ห้า ดอก แล้วคุณต้องเสียอีก หนึ่งล้านเบลีนะครับ ก็คือ หนึ่งล้านเงินเขียวนะครับ ก็ complete ไปนะครับ โอเค ก็ได้รับฉายามานะ คราวนี้จะเห็นปีกเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเขานะครับ คราวนี้เราจะไปทำเผ่า วี สาม นะครับ เงื่อนไขของเผ่า วี สาม ก็คือให้เราไปฆ่าบอสฉลามนะครับ ชื่อว่าเทโลชาร์กนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องทำฮาคิสายรุ้งด้วยนะครับ มันถึงจะสามารถทำเผ่ามังกร วี สาม ผ่านนะครับ ใครที่ยังไม่มีฮาคิสายรุ้งนะครับ ต้องไปทำให้เสร็จก่อนนะครับ ส่วนการล่าบอสฉลามนะครับ เราอาจจะไปกับเพื่อนกันแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องสร้างความเสียหายอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันถึงจะสามารถผ่าน quest ฆ่าบอสฉลามนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปล่าบอสฉลามนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาส่ง quest กับดราก้อนวิสานะครับ โอเคนะครับ หลังจากฆ่าบอสฉลามเสร็จแล้วก็จะกลับไปที่ ดราก้อนวิสานะครับ หลังจากเราไปตีบอสฉลามมาแล้วนะครับ เราก็มาแลกกับดราก้อนวิสานะครับ ก็กดแลกไปนะครับ กด Ascension ไปนะครับ อ่า คราวนี้มันก็จะบอกว่าให้เราจ่ายเงินเขียว เงินเขียวสามล้านนะครับ แล้วก็ complete ไป โอเค เท่านี้เราก็จะกลายเป็น เผ่า มังกรนะครับ วี สาม จะสังเกตว่ามันจะมี skill โผล่ขึ้นมานะครับ skill มังกรนะครับ กดใช้มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการทำเผ่ามังกร วี สาม นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ